ดีครับพี่น้อง กำลังนั่งหารถไปลาวเนาะ
เดี๋ยวพี่
<laughs> นี่มาลาว โอ้พี่น้อง เออ เพิ่นจื้น เพิ่นบ่ได้ไปโดนแล้วเนาะ เอาพี่น้อง ฝากเป็นกำลังแรงใจให้เด้อพี่น้อง เพราะว่านั่งถ่ารถชั่วโมงกว่าแล้ว <laughs> ถ้าได้เห็นมา
แต่มันเย็นหน่อย
แม่น
บ่ฮ้อน
นั่งถ่ามาหลายคนอยู่ นั่งถ่านำกันแล้วพี่น้อง โอ้ย ถ่าโดนเติบพี่น้อง ชั่วโมงกว่า มาแล้วบัดนี้ เอาล่อ สิไปข้ามแล้วพี่น้อง เออ ไปขนของมาทางนี้ก็แล่นเล่นตามภาษาเพิ่นล่ะพี่น้อง เออ เอามาแล้วพี่น้อง
มันบ่มี
มาแล้ว ไปพี่น้อง คนหลายหลายมื้อนี้ คนหลายหลายพี่น้อง ไป ได้ยืนเอาได้พี่น้อง คนหลาย ได้ยืนเอา บ่ยังดอก คราวเดียวก็ฮอดแล้ว เดี๋ยวถ้าเบิ่งน้ำโขงเลยพี่น้อง น้ำโขงขึ้นสูงขนาดน้ำมนต์เนาะ เดี๋ยวว่าเป็นที่ไทยเบิ่งฮอดก่อน เอาเบิ่งน้ำโขงพี่น้อง ว่ามันขึ้นสูงส่ำใด
น้ำหลายเลยเนาะ ลืมส่งเรือ ใส่ลืมส่งเรือฟังขึ้นเนาะ
น้ำมันก็มาจากจีนพุ้นนะเนาะ เออ บ้านทะเล เป็นหยัง เป็นหยัง มาขึ้นรถ ขึ้นรถ ขึ้นรถเร็วๆ เป็นหยังมานี่ ขึ้นรถมา มา มา เดี๋ยวขนของก่อนพี่น้อง เพราะว่าน้ำรถมาครับ มาแล้วพี่น้อง นี่บ่ห้องครัวเพิ่นละเฮ็ดดีให้เพิ่นเนาะบ่นี่อีแม่
เอ้า คือเป็นขี้เหื่อน เหี้ย
เออ
ออกไป
ไอ้ตนให้เนาะ
เออ
ฮอดแล้วเด้อพี่น้อง ฮอดเฮือนอีแม่แล้ว
มาพี่
เอาพี่น้องมาฮอดแล้วมัน
ได้ลูกวะ
เบิ่งแป้น บ้าดลุงเบิ้ลไหม นี่มันคักอีหลี มันทานเราอยู่ บ่อึดทานเลยบัดนี้เนาะ ไม้ก็บ่อึดพี่น้องเอ้ย คน บ้านเกิดเมืองนอนน้องมน เฮียนมูลเฮียนมังเรา เพิ่นได้หยังมาขายผู้นางจ่อยพี่น้อง คุณเมียข่อย เอาเจ้าเอาหยังมาขายให้ ให้นางมน
ขายแมงจีรอไปซื้อให้มันในต้นมัน
เออ ไปเบิ่งดู ไปเบิ่งกันดูพี่น้อง ไปเบิ่งจีรอได้จักโต
ถุงละ 10,000 ถุงละ 20 บาท
จักบาทละมนมันเป็นเงิน
เอานี่ไป
เนี่ย ปันนี่ยังกันบัดนี้
ปลาทูไอ้แม่
ปลาทู คืออยากกินปลาทู บ่ก็ซื้อ
โอ้ย ของเจ๊ขาวเราฝากซื้อ
โอ้ <laughs> นึกว่าน้องม่วนอยากกินปลาทูหรอกพี่น้อง
บ่อยากดอก
อันนี้ไม่ได้อยู่บัดนี้
หอยแครง 3 กิโล
ปลาทู
ข้างนอกไป คนบ้านนอกนะลูกเนาะ
เออ อีกมุมหนึ่งพี่น้อง อีกมุมหนึ่ง เก็บบรรยากาศ
สบายดีเด้อ ทางนั้นเด้อ เอฟซีเราเฮ็ดแซลมอน
แต่แม่เราถ่ายคลิปก็เห็นมันตาฮักดี เขาเลยเห็นเพิ่นอุ้มหลาน
เออ รสชาติเป็นแบบนี้ก็แซ่บไปอีกรสหนึ่งเนาะ
แซ่บป่ะแม่
เอามาเลย
ทั้งขนมทั้งนม
นมอีหยังเนี่ยให้กินเนี่ย
แล้วนมมันเดี๋ยวเราโอวัลติน
มื้อหนึ่งจักกล่อง
ก็แล้ว
ปาดแม่ เดี๋ยวนี้ข้อยว่ากินสี่ห้ากล่องบ่อยู่
บ่ให้
สวัสดีคำ
เป็นน้ำเจ้า
จนได้เสี่ยงเลยแม่ บ่ได้
โอ้ย
เพราะว่าบ่มีเงินซื้อให้เด้อ กล่องละ 40 บาท บ่ไหวเด้แบบนี้
กล่องละ
เออ กล่องหนึ่งก็ 40 กว่าหมดเลยนั่น
ฮอด
เอาจักบาทกว่าแม่
แพ็คหนึ่งแพ็คหนึ่ง
โอ้ บ่
49
โอ้ เออ เอา
แพ็คหนึ่งมีสี่อัน
โอ้ แพ็คละ
กล่องละ
กล่องละ 10 กว่าบาทเนาะเออ
มันก็แพง
เว้าผิด เอา ขอโทษ
แพงหั่นแหละ
ขอโทษ ข้อยเบิ่งราคามันตอนมา 46 บาท โอ้
ก็ 49 บาท กับแพ็คหนึ่ง
เออ เออ แล้วข้อยก็ลืมเนาะ นึกว่าอันละ
เขาเอิ้นนมอีหยัง
โอวัลตินนมโอวัลติน
โอวัลติน ครับ ขอโทษขออภัย
โอวัลตินมันบ่ได้คือโอวัลตินนั่นไปทั่วไปนะ มันคนละอันนะ
มันก็แซ่บ มันก็อยากกินตลอดเลย มันแซ่บอันนี้
มันแซ่บแม่
มันบ่ได้แซ่บ เออ มันแซ่บ มันบ่ได้หวาน
มันมักแม่แม่
มันออกมันๆ
อันนี้อะไร
เออ
บ่แซ่บบ่
แต่โอวัลตินที่ข้อยซื้อให้มันเป็นกล่องแดงๆ มันบ่กินบัดนี้
เออ
มันไปซื้อแม่ ตอนเราไปซื้อว่าโอวัลตินคือกันน่ะ มันเอามา
อันนี้เด้สะ
อันเดียวกัน เออ เอามาให้มันเบิ่ง มันสิบอกว่า โน่ เราได้โยนถิ่มโลด บ่แม่น
อีแม่เตือน ไปยังก็โยนมาดิ
เออ ลูกเจ้า มันเป็นอันนั้น
บ่
แบบใดมันบ่กินค่ะ
ตั้งแต่แม่แล้วก็ได้รู้ว่า
โอวัลตินคือกัน
นึกว่าไอ้ม่วนขึ้นอีกแล้ว ว่าไปว่าไปโยน
แต่ว่าเอาให้มัน มันบ่กิน มันเป็นฝาขาว มันมาเบิ่ง มันบ่แม่น โยนเลย ครูก็ยังว่าเพิ่นบ่กินเด้อคุณแม่ ยี่ห้อนี้เด้อว่ะ
เออ
เออ
ต้องเอาแบบเก่าแบบเดิม
โอเค โชว์ขาขาวแต่ปิดไปเนี่ย
อัดแน่นะกว่า
เออ
อัดโมะเลยนะ อัดโมะ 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 อัดโมะเนี่ย
เออ กะซ้ำ 6 ขวบ กะซ้ำ 3 ขวบแล้วครับพี่น้อง กะซ่างมันนะแม่เนาะ
แซ่บบ่
โอ้ย จังหน่อยนะมันสิฉลาดไป จะว่ามันสินั่นเด้อ ความฉลาดในสมองดีขนาดเด้อ คนผู้นี้เด้อ
ได้ความจำดี
บ่ได้โง่เด้อ
ยอมรับอยู่จำนะ
ความจำดี สมองดี คนแบบเนี้ย
ข้อยเงิดนะ อันว่าจะว่ากันนี่ละ มือถือมา ข้อยเงิดแม่นโหลดเอง เล่นเอง เฮ็ดเองหมด
เออ ยังเฮ็ดเป็น
คือเฮ็ดเป็น คำว่าบ่รู้เรื่อง ข้อยยังว่าอยู่ โหลดเกมมาเฮ็ดเกมเล่น
ระบายสี อิหยัง เฮ็ดอิหยัง เฮ็ดอิหยังในโทรศัพท์น่ะ
เป็นหมด คันว่าเด็กน้อยบ่รู้เรื่องน่ะ คือฮู้จัก ข้อยยังว่าอยู่
ยังฮู้จักว่า เออ อันนี้เฮ็ดอันนั้น อันนี้เป็นอันนั้น
เฮาบ่ได้สอนนี่เด้บัดนี้ ตั้งแต่แม่มันยังเฮ็ดบ่เป็น เมื่อใดแม่เฮ็ดได้ แม่อึ้ง
ข้อยยังบ่เป็น ข้อยก็บ่เป็น
เออ
หัวหน้านี่มันยังเป็นได้ มันคนสมองดีได้เนาะ วันที่ 9 เดือน 9 2019 สามมาเก้าเลยเนาะลูกเนาะ
มันอ้วน
บังเอิญมันเกิดมีแต่แนวเก่า
อ้วน
อ้วนเต็มเดี๋ยวนี้ฮะ
บ่ผอม บ่ว่ามัน เพราะว่าเพิ่นกินได้แม่
ยาตาแม่แล้วกินขนมแล้วไป
ข้าวก็กินมื้อหนึ่งสาม
ไปเบิ่งในช่องแม่หมอนเด้อตอน
กินข้าว กินขนม กินนม บ่ให้มันอ้วนได้ไหน
หลังจากอีแม่
วิตามินแต่ละอย่าง
เอ้า อ้วนกินนมนะ
ทั้งนมทั้งขนม บ่นมบ่ปานใดดอกค่ะ ถ้าอยู่กับข่อย ข่อยกินมื้อหนึ่งบ่เกินสองกล่อง นี่มื้อนี้หาก็กินกล่องเดียวนี่
อันนี้ก็มาจากแพ็คบ่นี่แม่มันซื้อมา
ซื้อมาสี่แพ็ค ข่อยอยากสิซื้อมาหลายๆ อยู่ มันหนักบ่ไหว
กินข้าวหลายอยู่บ่
ปาติโท คักกว่าข่อย
กินข้าวหลายบ่
เนาะ
เออ
10 บาทน่ะบ่อิ่มมันดอก
เออ
20 พุ่น นะ
ลูกสาวหลา
เกิบเอาขึ้นมายังเกิบไม่ถึกใหญ่นะ
บ่สิไปเฮียนหยิบผ้า คอยถ่าผู้บ่าวคู่ บูดอู้ยูเหลียบังยูหยิบจักผู้บ่าวเสียงมามักแล่นตามประตูตึง แล่นตามประตูตึง
เอิ้นยาย ยายหมอน เรียก
ก็เอิ้นนะ เอฟซีได้ยินนะเพียง
ยายหมอน
อ่ะเรียก
คุณยาย
เรียกดิ ยาย
คุณยายซื่อๆก็ได้ บ่ต้องชื่อก็ได้ดอก คุณยายว่าจังซี่เนาะ
คุณยายหมอน
อ่ะเรียกเด้อ ไม่ต้องเขินนะ ไม่ต้องเขิน
มันยังให้อีแม่อุ้ม ให้อีแม่จับเลย บางคนบ่ได้มา
เออ
ไม่ต้องเขินนะ
มันห่วงกระโตเด้อแม่ เดี๋ยวคือเก่าแล้ว
ยาย
บ่แล้วก็ได้ ข่อยเบิ่งตลกอยู่ในเฟซบุ๊กเนาะ
คนอื่นบ่ได้จับมันได้แบบนี้
เพิ่นเฮ็ดคอนเทนต์เนาะ เพิ่นหยอกกันมุดน้ำเนาะ เพิ่นเว้าไทยกัน บ่าวหนึ่งก็เลยว่า เพิ่นมุดลงไปเนาะ โอ้ ลิบหัวเลย เพิ่น <laughs> คนเราอยากหัว
ลาวกับไทยปน
เออ ลาวกับไทยปนกัน ปกติก็ต้องว่า โอ้
ลิบหัวเลย
อันภาษาไทยเอิ้นว่า เว้าจังได๋ล่ะ ลิบหัวนี่เนาะ
เพิ่นจะเว้าไทยเนี่ย
เออ เพิ่นอยากเว้าไทยเนี่ย มันลืมเขาว่าสไตล์ตลก
จม จม
เขาเฮ็ดคอนเทนต์ไหมลุง โอ้ ลิบหัวเลย
ไทยไม่ได้คือว่าไทยเป็นภาษา
เออ แม่น ข้อยเบิ่ง
จมเลย
เออ เออ จมเลยเนาะ เออ จมหัวเลยเนาะ คันแม่นภาษาไทยเนาะ
ภาษาลาวเลยลิบหัว
เออ เพิ่นเว้าไปเพิ่นเลยทวงหมู่เพิ่น โอ้ มึงลิบหัวเลย <laughs> ว่าแล้วก็อยากหัว ข้อยเบิ่งกับเจ้าก็ได้ สั่งขึ้นออกเฮ็ดเนาะ อันคอนเทนต์เพิ่นก็ได้
มันก็เป็นตาแต่หัวได้หนึ่งได้แบบ
เออ เจ้าเฮ็ดหยังอีลุงมาเนี่ย ปาด มี
ปาดไม้
ขยันนี่ยอมมีลุงเพิ่น
ยังไม่ถอน
ไม้เราจะแสดงว่าเราเฮ็ดเฮือนได้เป็นหลังไม้ แต่เราไปตัดมาแล้วแม่เนาะ
เอ้ย เพิ่นว่าสิปาดไว้อัน สิอันให้ตะมนได้เฮือนแล้วสิเฮ็ดเฮือนน้อยมันเพิ่นว่า มันอยู่นี่นี่ หลังบ้าน
เพิ่นสิเฮ็ดเฮือนน้อยให้ข่อย
เออ ปาดไว้ เจ้าได้เงินเจ้าซื้อไม้นี่เฮ็ดเฮือนน้อยเจ้า
ของความดีของอ้ายนะพี่น้อง
ขายถูกๆ
เออ
เออ มันเฮ็ดไว้แล้วนะ ให้มันเฮ็ดเป็นหลังไว้ ข่อยพุ่นซื้อเป็นหลังพุ่น
เฮ็ดเฮือนน่ะนะ สองห้องพอดีอยู่หั่นนะ
เออ อีหลี
แล้วก็เฮ็ดกระเทิบมันเฮือนก่อเฮือนครัวน่ะ
เอาคันที่ว่าอีหลีแล้วให้พี่น้องเบิ่ง คันใดอีหลี บ่แม่นที่อะไรเป็นหลังหมดในทางนั้นพี่น้อง
ก็ได้ เฮ็ดทางหลังก็ได้
แม่น ว่าเฮือนแม่งก็กว้างใหญ่
เฮ็ดทางนี้ก็ได้ บ่ได้ยาก ตัดกกล้วยออกยัง
แม่
ขามี
นี่ตรงนี้คันบ่แม่นว่าซีเรียส บ่แม่นว่าอยากมาอยู่เอาของแม่เฒ่าเด้อพี่น้อง อันนี้เว้าตามอีแม่ละพาเว้า นี่ก็ได้เฮือนเป็นหลังในแถวนี้นะแม่เนาะ
เนี่ย บ่ได้ว่าว่าอยากให้มาอยู่เลย ให้มาอยู่เนี่ยนะแม่ อยากให้มาอยู่บ่ซื่อๆเลย เออ เฮ็ดเฮือนน้อยอยู่ เออ ร่วมกันนี่ เป็นภาษา 5 คูณ 4 ก็ทำได้อยากอยู่ เออ สองผัวเมีย
เพิ่นก็อยากมาอยู่ลาวอยู่นะพี่น้องแล้ว
มันบ่ได้ยาก
เดี๋ยวก็มาดอกแม่เอ้ย
กกกล้วยก็ตัดออกเบิด คันว่าจะนั่นบ่ได้ยาก คันจะอยู่ข้างนี่ก็ได้ อยากอยู่ทางหลังบ้านก็ได้
ครับ
มันบ่ได้ยาก ส่ำเฮือนน้อยอยู่นะ อยู่ได้เบิด ทางหน้านี่ก็ไปเฮ็ดหน้าบ้าน
เอา โอเคนะแม่นะเฮาเนาะ
เนาะ
ครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ
โอเค บ่นัวหัวม่วน
เอา เออ เจ้าของช่อง เจ้าของช่อง <laughs> พี่น้อง ก่อนซ่อนหอยลุงเบิ้ล
ไปย่างไปเบิ่งลูกอันสาวลิงกันละปะ
หอยบ้าด คนน้ำข้างนี่
มันสัมผัสแผล
ตอนบ่แม่
โอ้ ไป ยามอยากอะตักมาก้อยแล้วนะพี่น้อง สิบ้านไปใส่ สิบ้านไปใส่
ไปเบิ่งแป๊บ
ไอ้ก็ไม่
ไปเบิ่งลูกอีหลิง
โอ้ อันลูกมะขามที่มาเฮ็ดเป็ดกับเฮาน่ะเนาะ
เออ
เออ เอา
ทำผ้าแผ่ลูกนะ
เออ คือกันคักที่ไหน
คือกันคัก โอ้ย จะบอกความกันมาแล้วใช่ปะ
<laughs>